กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องบ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วเนาะมื้อนี้บ่าวแสนก็อยู่ที่บ้านดงกึมเนาะเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขต ก็มีคนแนะนำมาอีกเนาะพ่อพี่น้อง ว่ามีครอบครัวหนึ่งเนาะทุกข์ยากขาดเกินพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่กลางป่ากลางรอนบ่ได้เนาะบ่าวแสนก็กำลังมาฮอดกินนี่เนาะพ่อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวแสนสิเข้าไปถามไถ่เบิ่งเพิ่นเนาะว่าเพิ่นเป็นจังใดเนาะความเป็นไปเป็นมาเพิ่นเป็นจังใดจึงได้มาอยู่แบบนี้เนาะ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องไปติดตามรับชมกันได้เนาะ นี่พ่อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นทางเข้าเฮือนของเพิ่นเนาะ สบายดีสบายดี โดยพากันเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่สบายดี
สบายดี
โดยป้า ให้อยู่กันจะคนเนาะนี่เนาะ
10 คนอยู่
อ๋อเดี๋ยวได้ไหมไปเลย อ๋อ10 คนบ่
แม่นแหละ
อ๋อโดย อัน
อยู่กัน10 คน
ไปนั่งอยู่ไสเนาะนี่ <laughs> นั่งอยู่เพิ่นก็ได้ไหมไปนั่งอยู่เพิ่นก็ได้เนาะ โดย อยู่กัน10 คนบ่ ใช้อัน อยู่เพิ่นบ่ทุกคนเลยบ่นี่
อยู่เบิดแล้วอยู่เทิงก็บ่ลงมาเลย
โดยผู้นั้นพี่จ้า
<laughs>
<laughs>
เอาตั้งมาให้แม่หน่อยไว้ เด็ก เหียเบิดก็ได้เหียเบิด
อยู่กัน10 คนเนาะ
แม่น
โดย อันนี้น่ะลูกบ่เลยมันบ่
แม่นล้านเด้ล้านสาม
หลาน3 คน
แม่น
เลย
ลูกมัน7บ่ลูกจะคนก็ลูกมัน
7 คนบ่7คือเท่าไหร่นะ คือว่า10 คนกินนี่
10มันแล้วรวมหมดทั้งล้านทั้งหยังอ่ะเด้แต่ลูกน่ะมันบ่ฮอด10
10ทั้งลูกทั้งหลาน
อ๋อลูกน่ะบ่ฮอด10ลูกทั้งหลานนะฮอด10
แม่นแหละ
คันสิรวมทั้งผู้ไปทางอื่นนำก็ฮอด
แม่น
โอ
แล้วผู้อื่นอ้ยู่ไปทางอื่นแล้วเฮาก็บ่
เพิ่นอยู่ไสเนาะ
บ่เอา
ผู้หนึงก็เพิ่นอยู่สวรรค์
เพิ่นไปอยู่น้ำลูกน้ำผัวเพิ่นเด้
อ๋อครอบครัวของเพิ่นบ่
สองคนน่ะก็ไปเอาผัวหมดสองเจ้า
แม่น
โดย
แต่ผู้หนึงก็ไปเอาผัวอยู่ไทย
ผู้ใหญ่น่ะ
อันก่อนเด้อเดี๋ยวสิถามชื่อแต่ละคนก่อนเนาะ
เจ้า
<laughs> อันแม่ชื่อว่าจังไดเนาะนี่เนาะ
แต่ซื้อแม่ซื้อแต่แม่นแหละ
ชื่อแต่บ่ อ๋อโดยอายุจักปีเนาะ
อายุ53 ปี
53 ปีบ่
แม่นแหละ
โดย ถามอันผู้นั้นได้จ้ะ ลูกมันบ่ลูกแม่นบ่
ถามมึงนั่น
นี่ก็ลูก
ชื่อ
อ๋อผู้นี้ลูกบ่
แม่นลูกอันนี้หันลูกผู้นี้อันน้อยๆนี่
อ๋อ อ๋อผู้ว่าผู้ใหญ่นี่ลูกของแม่เองบ่
แม่น
ลูกสาวเนาะ
แม่นแหละลูกสาว
ชื่อหยังเนาะผู้น่ะ
ลูกสาวลูกชาย
ชื่อเพชรบ่ เลย อายุจักปีเนาะผู้นี้
26
26 ปีบ่
เจ้า
อันผู้อุ้มนั่นลูกเพิ่นบ่น่ะ
แม่น
ลูกสาวคือลูกชายเนาะ
ลูกสาว
ลูกสาว
ลูกสาวบ่
แม่น
ให้จักอันเดือนแล้วฮะ
ปีป้าเลยปี 3 เดือนเลย
ให้ปีแล้วบ่ อ๋อปี3 เดือนเลย
แม่น
เลย อันพ่อเพิ่นได้จ้ะ
พ่อป้ากันแล้ว
อ๋อป้ากันเลย
แม่น <laughs> บ่มีพ่อแต่แม่หาเลี้ยงคนเดียว
อ๋อเพิ่นบ่มีพ่อบ่ เป็นแม่ห้างว่าซั่นซะเนาะ
แม่น แม่นแหละ
เลย เป็นจังไดเนาะคือได้เลิกกันเนาะ
ยังบ่ถึกบ่ต้องกันนี่นะก็เลิกกัน
เลย อันผู้นี้ได้จ้ะอันชื่อหยังเนาะผู้นี้
หลาน้อย
หลานน้อยบ่เป็นลูกแม่คือกันเนาะ
เจ้า
แม่นแหละ
โดย
อายุจักปีเนาะนี่เนาะ
24
24 ปีบ่
เจ้า
เลย
อยากนั่งอ้าย
คืออันผู้นั่งอยู่เคียงข้างกับลูกชายเบิดเลยเนาะ
หลานนี่อันนี้
หลานบ่
ผู้นี้ลูกชาย
ลูกชาย
สองคนนี่หลานบ่
หลา เจ้า
อันนี้ลูกชายอันนี้หลาน
อ๋อ ผู้นี้ลูกชายผู้นี้หลานเนาะ
แม่นแหละ
เลยหลานนี่คือพ่อแม่เพิ่นอยู่ไสเนาะนี่
พ่อแม่เพิ่นก็อยู่พุ่นแหละไปเอาผัวอยู่พุ่นอยู่สัญญา
อยู่ไสยะบ่
แม่นเลย สองคนหลานพูนผู้หญิงผู้นั้นก็บ่ได้เข้ามานะยืนอยู่ <laughs> อีชมพู
เลย เอาแหละแม่ได้จ้ะอัน ลูกผัวได้จ้ะลูกผัวแม่ได้จ้ะ
แม่ก็ ผัวบ่มีผัวตายจากแล้ว
อ๋อบ่มีลูกมีผัวคือกันบ่แม่กะ
บ่แม่ก็บ่มีผัว ผัวตาย3 ปีแล้วเด้
อ๋อคือพ่อน่ะเสียแล้วเนาะ
แม่นแหละ
อ๋อเพิ่นเป็นหยังเนาะแม่เนาะ
มีแต่ลูกโอ้ยเพิ่นก็ป่วยแน่โรคชราเพิ่นแน่ แม่น
เลย
เอาง่ายๆจะเพิ่นเจ็บรถตำหรือบ่มีเงินปัวกันสินะ
อ๋อแปลว่าเพิ่นรถต่ำบ่
แม่นแหละ
รถต่ำแล้ววันนี้ป่วยบัดนี้บ่
ป่วย
สบายดีล่ะ สบายดีจ้ะ
สบายดี
<laughs> แล้วลูกเพิ่นก็กำลังเป็นตาฮักพ่อพี่น้องเอ้ย เนาะ อันในเฮือนชานได้จ้ะเป็นหยังเนาะคือได้อยู่แบบนี้เนาะนี่เนาะ
อยู่แบบนี้ก็ย้อนบ่มีนี่แหละทุกข์ยากนี่แหล้วแม่ก็ได้บ่มีผู้เฮ็ดให้อันนี้ก็ลูก ไปทำงานมาได้เงินส่ำนี้ก็เฮ็ดได้แต่ส่ำนี้นะ
อ๋อ อ๋อ
พอได้อยู่ได้เซาไป แล้วก็เลย มีโรคโควิดแล้วก็เลยบ่ได้ไป
อ๋อ
ไปหาทำงานก็บ่ได้แล้วก็พากันอยู่ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่กุ้มกิน
ซุมื้อนี่
แม่นแหละ
อัน ประกอบทำมาอาชีพหยังซั้นแม่ซุมื้อนี้
ซุมื้อนี้ก็ ยาเฮ็ดนาแล้วก็หาขี้ซี่หั้นแหละขายซื้อข้าวกิน
โอ้หาขี้ซี่ขายบ่
แม่นเลย
เออ
คันเพิ่นเปิดอันนาตัดอ้อยก็ไปรับจ้างตัดอ้อยมาแล้วก็ได้เงินมาก็ซื้อข้าวกิน
อ๋อ
ตอนนี้ก็บ่ทันเปิดตัดอ้อยเด้ก็หาขี้ซี่ทา นั่นนะอาชีพหากินน่ะแม่นแหละ
โดยหาขี้ซี่เนาะ ได้มื้อเท่าไหร่เนาะไปหาขี้ซี่นี่
หาขี้ซี่ไปเบิดทุกคนก็ได้อยู่อันน่ะ 7-8 โลเป็นเงินก็วางแสนแสนปลายนี่แหละหมดเท่านั้นแล้วก็ซื้อข้าวกิน
7-8 โล
อ๋อโดยไปหาซุมื้อแม่นบ่
เจ้า
ไปซุมื้อแหละ
เออ พอได้เงินมาซื้อข้าวกินบ่
แม่น
โดย
เฮ็ดนาก็มันบ่กุ้มแหล้วเฮ็ดนา7ไร่หาได้ข้าวแต่9สอบ10สอบแล้วก็เบิดเลยเด้กินเบิดแล้วบาดนี้ หาขี้ซี่ต่อแล้วบาด
นาแต่ว่าไร่นาตะกร้าแม่น่ะมีอยู่แม่นบ่
มีก็แบบว่า
เพิ่นให้แต่7 ให้
มีก็เพิ่นให้7ไร่ให้เฮ็ดยังบ่ทันได้เป็น
เป็นของตัวเองสำนะเพิ่นให้เฮ็ดซื่อๆ
สวนของตนเองส่ำนะ
เออเป็น
มีแต่ดินบ้านนี่แหละเป็นสวนของตนเองหมดเท่านี้แหละ
อ๋อนี่คือที่ดินนี่เป็นของตัวเองเลยแม่นบ่
แม่นเพิ่นออกใบตาดินให้แล้ว
ของแม่เองเนาะ
แต่ว่าบ่มีเงินเสียเอานะเพิ่นเอามาให้ก็บ่มีเงินเสียเอาค่าตาดินน่ะก็320,000
เออโดย อ๋อเงินค่าที่ดินน่ะ320,000
แม่น
แต่ว่าหากบ่มีเงินเสียเอาบ่
แม่บ่มีเงินเสียเอาแล้วเพิ่นก็บ่ทันให้บัดนี้นะ
อ๋อก็ยังบ่ได้มีสิทธิ์แม่นบ่หรือว่า
แม่นเพิ่นเฮ็ดมาส่งให้แหละแต่แม่บ่มีเงินเอานะเพิ่นก็กำไว้
โอ้แต่ว่าถ้าว่าเรามีเงินไปให้เพิ่นน่ะถือว่า
เพิ่นให้
เอามาได้
เอาโอ
มื้อนั้น้
โดย
แต่แม่บ่มีเงินเสียเอาแล้วก็ยังอยู่นำเพิ่นนั่นแหละ
อืม โดยเอ้าแล้วแม่อันเรือนชานของแม่ได้สิแต่ใดมาบ่หรือว่าจั่งใด
แต่ก่อนนั้นอยู่บ้านผัวอยู่เมืองชน ผัวตายแล้วแม่กลับมาอยู่พี่
อืมแบบว่าแม่น่ะอยู่เมืองชลบ่แต่ก่อนน่ะ
มาอยู่ดงกึมบัดนี้ แม่นอยู่นำผัวแต่กี้อยู่เมืองชนพุ่น
เออ
แต่ผัวเสียแล้วก็มาพี่นะมาอยู่นำแม่
เองอยู่นำแม่
กลับมาอยู่บ้านแม่บัดนี้นะ
กลับมาอยู่บ้านเราเองเนาะว่าได้ก็เนาะ
แม่นแหละ
เออแต่ว่าอยู่พู้นน่ะเคยมีเรือนแม่นบ่
ก็บ่มีคือกันก็มีแบบนี้คือกันแหละน้อยๆแบบนี้คือกันแหละอยู่พุ่นก็ได้ทุกข์ยากคือกันอยู่พุ่นก็แห้งน้ำท่วมคู่ปี
บ่มีคือกัน เป็นนี่คือกันบ่ เอ อบัดนี้อะ พ่อเสียเลยกลับมาอยู่บ้านพี่บัดนี้
แม่น เฮาบ่มีญาติพี่น้องแล้วเฮาก็กลับมานะ
โอ้แต่ว่าอยู่ในบ้านนี่มีบ่มีญาติพี่น้องบ่อยู่ในบ้านนี่
มีก็เพิ่นก็อยู่ครอบเพิ่นครัวเพิ่นก็มีอยู่
อ๋อโดย
เพิ่นก็เบิ่งแยงเฮาก็บ่ได้นะแบบว่าเพิ่นก็ครอบเพิ่นครัวเพิ่น
อืม
พอได้แต่เบิ่งแต่ตาซื่อๆเพิ่นก็ได้ เบิ่งแยงดูแลล้าๆแต่ว่าช่วยเหลือหยังบ่ได้นะ
โดย อ๋อเพิ่นก็บ่มีเนาะว่าซั่นซะเนาะ
แม่นเพิ่นก็ครอบเพิ่นครัวเพิ่น
โดย <laughs> กำลังดื้อเนาะลูกเพิ่นก็ <laughs> โอ้ยเนาะพ่อเพิ่นบ่คิดฮอดบ่เนาะ
โอ้ ไม่ <laughs>
<laughs>
จักเพิ่นแหละ
เขากินนอนเขาก็มาหาหน่อยล่ะ
<laughs>
คือสิบ่ขึ้นหอดดอก
เออ โดย
อย่าดื้อเด้อลูกอย่าดื้อนะ
อืม แต่ไปได้ข้าวน้ำจำปายังมีอยู่บ่จ้ะมื้อซุมื้อนี้กะ
บ่มีแล้วหมด
หมดแล้วหมดซ้ำเลยเด้
เกี่ยวแล้วก็หมดไปนำ
หมดซ้ำเลย
เออได้จักสอบเนาะ
สีเบิดเลย ได้เก้าชอบหนึ่งนะข้าวหน้าเจ็ดไร่หั่น
เก้าสอบบ่ เอ
ปีนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่มีเงินซื้อปุ๋ยแล้วก็ได้น้อย
อ เฮ็ดนาอยู่เนาะแม่กะเนาะ
เฮ็ดอยู่แต่นาบ่หลาย
อ๋อมีรถมีหยังอยู่บ่แม่ในการไหนเนาะ
บ่มีเลยมีก็รถมันเพแหละ
รถไถนี่ได้มีอยู่แม่นบ่
รถไถบ่มีแฮ่งบ่มีแหล้วอันนั้นน่ะ
บ่รถไถมี
เอ้า
บ่มีรถนั่นแหละ
เอ้าเฮ็ดจั่งใดซั้นแม่ดำนานี่เด้
เฮ็ดนาปีนี้ก็แม่ขุดเอาปีนี้หั่น
ขุดเอา
ขุดเอาบ่
โดย
เออ โดย
เอาจกขุดเอาแหล้วปีนี้นะ
อืม
จังว่าบ่มีหอนเงินซื้อปุ๋ย ใส่แล้วก็บ่ได้หลาย ปีแล้วปีก่อนๆนี่ก็
อืม
อันหาเอื้อยน้องหั่นซื้อน้ำมันใส่รถเขาเขาเจ้าไถให้ไปได้10ไปส้อบ
อืมโอ
ป
โดยี
แล้วนี่ฮะได้10 15 16สอบ
อืม
ใส่ปุ๋ยพร้อมแม่นปีนี้บ่ได้ใส่ปุ๋ยแฮ่งบ่ได้แหล้ว
โดย
ก็นั่นแหละจังว่าทุกข์ ยากแล้วมีหยังก็บ่มีเพียงพอรถไถก็บ่มี หยังก็บ่มี
อืม
หาเช้ากินค่ำตลอดนะ
โดย อันเฮือนนี่ใช่ไหมคือได้แยกออกมาเป็นจั่งซี้เนาะนี่เนาะ
อยู่ เฮือนลูกสาวผู้นี้แหละผู้บ่มีผัวนี่แหละ
โอ้หลังนี้เป็นของลูกสาวบ่
แม่น
นอนจักคนอยู่ในเรือนหลังนี้นี่แม่
นอนกับลูกเพิ่นแหละ
นอนกับลูกแม่ได้ซะ
แม่นอนอยู่พี่
อ๋อแม่นอนอยู่หลังนี้บ่
แม่น
อ๋อเลย นี่เนาะพ่อพี่น้อง อันนี้สิเป็นเรือนหลังใหญ่เพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย อันอยู่นี่ได้จักปีก็แม่ลืมเลย
3 ปีแล้วเด้
3 ปีเนาะตั้งแต่ย้ายมาอยู่นี่เนาะ
แม่นแหละ
เออโดย อ๋ออิหยังเนาะใช่เนาะนี่เนาะ
แล่น
แล่น <laughs> แม่นเลย
แล่นบ่ เออเลี้ยงบ่นี่เนี่ย
เลี้ยง
<laughs> อ๋อโดยเนาะเดี๋ยวว่าแซนสิไปถ่ายเฮือนให้พ่อพี่น้องเบิ่งก่อนเด้อเนาะ อืมอ๋อสบายดี
สบายดี
อ๋อลูกชายแม่บ่นี่กะ
แม่น
อ๋อโดยจักปีเนาะนี่เนาะ
20 ปี
20 ปีบ่
แม่น
อ๋อโดย
ได้
เออ เฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ
<laughs> บ่ได้เฮ็ดหยังนั่งเล่น
เออ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ที่นอนของเพิ่นกะ อันนอนจักคนอยู่ในนี่นี่
หม้องนี้เนาะหม้องนี้นอนสอง
โดย นอนสองคนบ่
แม่น
อ๋อ อยู่นี่นอนสองคนอยู่นี่ได้สายอยู่นี่ก็นอนอีกบ่นี่
อยู่นี่ก็สองคือกัน
อยู่นี่ก็นอนสองคนอีก
แม่น
พ่อแม่พี่น้อง
กินซะลูกซะแม่บ่กิน
ที่อยู่ที่นอนเพิ่นก็เนาะว้า โดย อันนี้มันยังจ้ะนี่ยัง
เป็นหยังอันนี้วะ
บ่แม่นอันนี้นะ นี่นะโดยนี่แหละเล็กนะ
อ๋ออันนี้ซิง
ซิงบ่นี่นะ
แม่น
อ๋ออันซิงที่ว่าเพิ่นอัน
ติดขี้ซี่นะ
ติดกี่ซี่น่ะบ่
แม่นแหละ
แม่น
พาเถอะเนาะพ่อพี่น้องสรุปแล้วนอนอยู่นี่รวมกันทั้งหมดนี่จักคนนอนอยู่เฮือนหลังนี้นี่
8 คนนะ
8 คนมันบ่อยู่นี่
เออแปดคนแหละนอนเรือนหลังนี้
แม่น
ปาเถอะเนาะพ่อพี่น้อง อันลูกเต้าเพิ่นก็แต่ก่อนเพิ่นก็เคยไปทำงานอยู่พ่อพี่น้องแต่ว่ามันมีโรคโควิดเพิ่นก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดงานในการเนาะ
แม่นแหละ
ก็เลยได้มาอยู่นำกัน สี่เบิดเลย7-8คนพ่อพี่น้องรวมเบิดเนาะ
10 แล้วรวมเบิดแม่นแหละรวมเบิด10
10 คนเนาะอยู่ในเฮือนนี่เนาะ โทษได้ไหมเดี๋ยวสิไปอันนี้
ไปโลด
นี่พ่อพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นหม้องที่นอนของอัน ลูกสาวของเพิ่นเนาะผู้เพิ่นนั่น กับลูกน้อยเพิ่นนั่นแหละเนาะนอนอยู่นี่ โธ่ เรียบดีๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันเวลาเพิ่นตกเพิ่นลิ้นมานี่เปียกอยู่บ่นี่
เปียกหั้นแหละ
เรียกอะไรหัว
หัวได้
<laughs> มันก็หัวอะไร
อ๋ออันลูกสาวนี่เคยไปทำงานมาก่อนบ่เดี๋ยวทำงานอยู่ไทยอยู่หยังมาบ่นี่
บ่
บ่ได้เคยบ่
ได้ไปจักเทื่อ
บ่ไปอยู่น้ำผัวแล้วก็ฮุบเครื่องฮุบของมาพี่เด้
โอ้แต่ก่อนเพิ่นไปอยู่นำผัวบ่
อยู่นำผัวสวรรค์
เจ้าไปอยู่สวรรค์
อ๋อเห็นกระเป๋านะ อ๋อนี่พ่อแม่พี่น้อง
ไปอยู่น้ำผัวแล้วก็มา ป้ากันแล้วก็มา
อันขาดบ่ได้เนาะผ้าตองอันผ้าเฮือนเพิ่นนี่ก็เนาะ
อย่าลูกน้องมา
นี่พ่อแม่พี่น้อง
เฮ็ดได้ลูกบ่มันเฮ็ดนะคะ
หลังคาเพิ่นนี่ก็เอาหยังมุงนี่เนาะหลังคานี่เนาะ
ไปอ้อยนะ
ใบอ้อยบ่นี่น่ะ
แม่นแหละ
โอ้ใบอ้อยก็เอามามุงหลังคาได้อีกตัวนั้นเนาะ
ไผผู้หญิง
โดย อ๋อเอ้าพากันกินหยังเนาะกินมะขาม
โอ้ย
เห็นมะขาม <laughs> ไอ้ปอกเฮ็ดหยังนี่น่ะปอกเฮ็ดรองบ่หรือว่าจั่งใดนี่
แม่นแหละ สิดดองกินสมก่อน
โอ้ย เปรียบ <laughs> สมน้ำเด้เนาะ
เอิ้นอ้ายกินนำตะแม่
<laughs> อาจารย์ก็สุอันน้ำลายแตกน้ำไหลพอพี่น้องเลย <laughs> อันเจ้าก็ยังบ่ได้มีครอบครัวบ่หรือว่าจั่งใด
บ่
เลย
โสด
เออเออเออจะดึงหัวเลย ก็ย่านจริงดีเลย
โอ้ก็ฮ้อนยามหนาวเลยเนาะช่วงนี้ก็พ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ ผ้าห่มก็มีก็บ่คู่กันแล้วลูกเอ้ย ได้
ข้าวน้ำจำปาก็ยังมีพอได้มาอยู่บ่
พอได้มาแต่มื้อนี้แหละ
พอได้มาแต่มื้อนี้
แม่น
อ้าวคือว่าอย่างนั้นแม่
มันเบิดเลยเด้
แบบว่า ซื้อกินมื้อต่อมื้อบ่หรือว่าแนวใดแม่
แม่นแหละซื้อเทื่อละคันว่าเฮาหาเงินมาได้อะจุบ5โลก็ซื้อ5โล
อ๋อ
จุบ10 โลก็ซื้อ10โลแบบว่าขายขี้ซี่หาเงินมาแล้วอันได้แล้วก็
มื้อนี้
ซื้อไปแนวนั้นแหละ
ได้โตเนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้
มื้อนี้ก็บ่หลายๆมื้อนี้หั่น
ไปพักผ่อน
บ่ได้ไปบ่มื้อนี้
ของ ก็เลยบ่ได้ไป
เลย อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นแหละ
โดย
ไปแต่เมื่อวานนี่ ขายก็ได้เงินแสนหนึ่งก็ซื้อข้าวสิได้จักโลซื้อหมักพริกแป้งนัวนำนะ
บ่ได้ซื้อข้าวนะบ่ได้ก็เนาะ โดย โอเคเนาะฉะนั้นเดี๋ยวว่าแสนสิช่วยเหลือเบื้องต้นไว้ก่อนเนาะ ก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีอยู่ต่างประเทศ USA เนาะจำนวนเงินก็100,000เนาะให้แม่ ไว้ซื้ออยู่ซื้อกินได้แม่เด้อซื้อข้าวก็ได้เนาะ
สา
แล้วแต่ ก็ให้แม่ขอบคุญขอบคุณเพิ่นเด้อ
เจ้า ขอบคุณหลายๆให้บุญค้ำบุญสู้เนาะให้บุญค้ำบุญสู้ให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเอ้ยบ่ให้ซวยจักเทื่อเด้อให้ร่ำให้รวยกว่าเก่า
อวย พรให้เจ้าของเงินเพิ่นเด้อแม่ โดย โดยโดยโดย
แล้วเอามาช่วยเหลือแม่ส่ำนี้ก็ได้
โดยโดย
แม่ก็ดีใจ
โดย
ที่ว่าลูกมาช่วยเหลือนี่ก็ ดีใจที่สุดแหละ
โดยโดย
แม่ก็อยากกันเจออยู่แต่เฮิงแหล้วพวกลูกมาช่วยแบบนี้หั่นน่ะ
อ๋อโดยโดย
แม่ก็ดีใจ ภูมิใจ
แม่
ที่ลูก
ขาดเคินเรื่องหยังใช่ไหมยายเฮือนชานนี่เนาะแม่
แม่นจุดหนักก็ขาดเคินนำข้าวน้ำก็ขาดแห้ง
อ๋อโดยโดย
บัดนี้เรือนอยู่ก็ขาดแหล้วแนวนี้แหละเรือนอยู่ก็ได้
อ๋อ ประเด็นไง
อยู่ก็บ่หมดทอดกันนอนก็ได้
สุดนี่ข้าวน้ำจำปาเนาะ แล้วก็เฮือนชานบ้านช่องเนาะแม่เนาะ
แม่น แม่น
อืมโดยโดยโดย
ผ้าห่มนุ่งถือนี่ก็ บ่มีคือกันนี่ก็ได้
บ่มีหยังได้บ่แม่นบ่แม่ เออโดยโดยโดย
แม่นแหละ ขาดหลายอย่าง
อืม
แนวสิเฮ็ดนาก็ขาด
เออเพิ่นบ่ได้มีหยังเลยนั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็โอเคเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวว่าแสนก็สิได้ ขอตัวกลับก่อนได้อแม่เด้อบัดนี้เด้อ
เจ้า
โดยโดยก็ให้อยู่ดีมีแรงเนาะ
เจ้าลูกก็ให้
โดยโดยสู้ๆเด้อแม่เด้อ
อยู่ดีมีแรงคือกันลูกก็ได้
สู้ๆเบิดทุกคนเด้อสบายดี
เจ้าสบายด
สีบายดีโดยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะว่าแสนก็ได้ถามเรื่องราวเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็คือประเด็นหลักๆเพิ่นก็คือข้าวน้ำจำปาพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วก็ที่อยู่อาศัยเนาะ ก็คือเห็นนำกันนั่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นชานบ้านซองเพิ่นก็ เพิ่นแยกออกมากันอยู่เป็นสองหม่องเนาะเพราะว่า อีกที่หนึ่งก็เป็นอันของลูกสาวเพิ่นที่ผัวปะเนาะ เพิ่นก็อยู่กับลูกเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็ อยู่กันหลายคนพร้อมเนาะเพิ่นก็10คนพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่า หนักเติบเนาะ แต่ละมื้อแต่ละวันเพิ่นก็ อันไปหาขี้ซีพ่อพี่น้องเอ้ยพอได้เงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินเนาะเพิ่นก็ได้หากินไปวันๆพ่อพี่น้องเอ้ยรับจ้างรับบายไปหั้นแหละเนาะเพิ่นก็ พอแสนมาเห็นแล้วก็อีตนเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าเฮือนซานบ้านซองเพิ่นก็ แบบ เซเบิดอะนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือพ่อพี่น้องเห็นนำกันนั่นแหละเนาะถ้าว่าท่านใดที่อยากจะช่วยเหลือเพิ่นก็ให้ติดต่อมาหาบ่แสนทางเฟซทางไลน์เนาะบ่แสนก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้กับ พ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้บ่แสนก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเนาะก็ขอให้ พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุขคนเด้อสบายดี